มีใครเป็นสายไลฟ์สดและคนดูน้อยไหมครับ หมดกำลังใจไม่อยากทำต่อ ผมอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบและฟังเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งให้จบ หลังจากนั้นคุณค่อยคิดว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ เมื่อวานน่ะมีโอกาสได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ ก็คือคุณมะปรางนะครับ คุณมะปรางเนี่ยมีคุณแม่นะครับทำร้านส้มตำอยู่รัชดานะครับ รัชดาสามสิบหก รัชดาอยู่หลังฟอร์จูนนะครับ จำไม่ได้ว่าจำซอยไม่ได้อยู่ซอยอยู่เจริญสักอย่าง ทีเนี้ยเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ ก่อนหน้านี้คือธุรกิจแรกที่เขาทำเนี่ยก็คือเสื้อผ้า หลังจากนั้นเนี่ยเสื้อผ้ามันไม่สำเร็จเนาะ มันไม่ success ในเป้าหมายของตัวเองนะครับ มัน มันไม่โตอ่ะ เขาก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนธุรกิจ ก็ไปจับอันนู้นที ไปจับอันนี้ที ไปจับเวย์โปรตีน ไปทำโปรตีน ไปขาย ไปทำตัวแทน ไปทำหลากหลายธุรกิจมากนะครับ สามสี่ อย่าง จนครอบครัวหรือว่าตัวคุณแม่เองก็รู้สึกว่าอ่ะ ลูกฉันรู้สึกแบบ ลูกฉันไม่ประสบความสำเร็จ ตัวเขาเองก็รู้สึกแบบนั้นนะครับมันเลยทำให้สูญเสียความมั่นใจไปสักพักหนึ่ง พอสูญเสียความมั่นใจเนี่ย เขาจะทำยังไงให้ครอบครัวมั่นใจเขามากขึ้น จะทำยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จ สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลหลังจากได้ทำธุรกิจหลากหลายมาก สามสี่ อย่าง จนตกผลึกว่าโอเค จุดเริ่มต้นฉันคือเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นฉันก็เลยจะกลับมาโฟกัสเสื้อผ้าครับ พอกลับมาโฟกัสเสื้อผ้าเนี่ย ก็ยังขายไม่ได้อยู่ดี มาไลฟ์สดวันที่หนึ่งคนดูไม่มีนะครับวันที่สองคนดูก็ไม่มี วันที่สาม สี่ ห้า คนดูก็ไม่มี ก็เลยไปเรียนพูดนะครับ ไปเรียนทักษะการพูด แล้วก็มาไลฟ์ใหม่ มาไลฟ์เนี่ย ก็ยังไม่ได้มีคนดูหรอก ก็คุยกับตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกพูด ฝึกอะไรไป ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ ไม่มีคนดู หลายคนอาจจะมาฟังมาถึงตรงเนี้ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอเค วันที่เราไลฟ์สดอ่ะ พอไม่มีคนดูเราก็ไม่รู้จะคุยกับใครถูกไหม และยิ่งบางช่วงเนี่ย มันมีคนดู มีตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อาจจะเป็น ห้า คน สิบ คน ยี่สิบ คนใครก็ได้ที่เข้ามาดูเนี่ย ขอแค่พิมพ์โต้ตอบกับฉันหน่อย ทุกครั้งที่มันมีการโต้ตอบเนี่ย เราก็จะ จะรู้สึกว่าแบบเออใจมันฟูอะไรเงี้ย แต่คุณมะปรางไม่ท้อครับ ก็คือทำมาประมาณที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ ก็คือเดือนหนึ่งนะครับ ไลฟ์ไปหนึ่งเดือนเต็มๆ และหนึ่งวันเนี่ย ไลฟ์ประมาณสามรอบ วันละสามครั้งนะครับ ครั้งละหนึ่งชั่วโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ อย่างใน TikTok ตอนนี้ก็คือเขาก็เริ่มบังคับเนาะ ว่าจะต้องมีหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามสิบนาที ก็ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละต่อครั้งในการไลฟ์นะครับ เต็มที่ก็คือแบบสองชั่วโมง สามชั่วโมงบ้าง สี่ชั่วโมงนะครับ ไลฟ์สามรอบ ผ่านไปเดือนนึงถึงมีคนมาซื้อออเดอร์หนึ่ง พอมีคนซื้อออเดอร์หนึ่งเนี่ยใจมันฟู มันมีพลังนะครับ มันเห็นความเป็นไปได้ ก็รู้สึกว่าโอเค ฉันถ้าอย่างนั้นฉันทำต่อเนื่อง ต่อเนื่องมาเรื่อยๆมา จนตอนนี้นะครับ ยอดขายของเขาเนี่ย ของคุณมะปรางเองเนี่ย เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ ห้าแสน นะครับก็คือมีคนดูเรื่อยๆ คำถามก็คือณตอนเนี้ย ตอนที่เขาไลฟ์สดเนี่ย คนดูเยอะไหม คำตอบคือไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ เจ็ดสิบ ร้อยต้นๆบ้าง แต่เฉลี่ยก็คือ ห้าสิบ หกสิบ นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่มียอดคนดูเนี่ย เยอะกว่านี้ โอกาสที่จะสร้างยอดขายมันเยอะแน่นอน และใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันท้อจังเลยอ่ะ มันไปต่อไม่ได้ ไลฟ์ก็ไม่มีคนดู คุณจำเรื่องราวของคุณมะปรางไว้ดีๆครับ ไลฟ์วันแรกขายไม่ได้ ไลฟ์ไปประมาณเดือนนึงอ่ะกว่าจะมีออเดอร์นึงคำถามก็คือวันนี้ถ้าเราไลฟ์ไปวันสองวันแล้วเรารู้สึกท้อจะหยุดเลยไหมหรือจะไปต่อ ให้ดูคุณมะปรางเป็นตัวอย่างไว้ครับผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ไม่ลดความพยายามและอดทนให้มากพอนะ ก็จะไปถึงเป้าหมายแน่นอนครับไลฟ์สดมันไม่ได้ยากทุกวันนี้ทุกคนเป็นสื่อทุกคนมีสื่อของตัวเองและเดิมทีถ้าเราจะสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจสักอย่างหนึ่งโอเคในเรื่องของค่าใช้จ่ายการตลาดการจ้างสื่อการที่เราเอาตัวเราไปออกสื่อต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงแต่อย่าลืมครับว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเรามีมือถือเครื่องนึงมือถือสามารถเป็นสื่อให้เราได้แอปพลิเคชันต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆอำนวยความสะดวกให้แบรนด์ของเราโตไปแบบ แบบก้าวกระโดดมากๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอเค ฉันน่ะมันตัวเล็กมันสู้คนอื่นไม่ได้หรอกมันอาจจะเป็นแบรนด์เล็กจะสู้เจ้าสัวจะสู้แบบธุรกิจที่มันใหญ่ได้ยังไงจะบอกว่าเราตัวเล็กๆเนี่ย เราแบกต้นทุนที่มันน้อยนะครับในขณะเดียวกันที่แบรนด์ใหญ่ธุรกิจใหญ่เขาก็ต้องแบกภาระต้นทุนต่างๆที่มันสูงขึ้นสิ่งที่เราที่เราได้เปรียบก็คือเราต้นทุนน้อยแต่สื่อของเราเข้าถึงทุกคนเรามีมือถือเรามี Facebook เรามี TikTok เรามีสื่อต่างๆออนไลน์ของเราเนี่ย Instagram ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับแพลต Facebook Shopee Lazada ช่องการช่องทางการขายของเราเยอะมากช่องทางในการสร้างตัวตนเราเยอะมากเราทำตัวเราให้เป็นสื่อ เราขายตัวเองให้ได้ครับแล้วเราจะขายได้ทุกอย่าง ทุกวันนี้มันไม่ได้ยากในการทำนะครับหลายๆเจ้าของแบรนด์ที่เล่นกับสื่อเป็นนะครับอยู่บนโลกโซเชียลแล้วสร้างตัวตนเป็นนะโตไวมากนะครับทุกวันนี้เขาไม่ต้องพึ่งสื่อแบบรายการทีวงทีวีอะไรแบบใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่มันสูงเลยขอแค่ใช้มือถือใช้สื่อของตัวเองให้เป็นนะครับและผมก็เชื่อว่าใครก็ตามที่อยู่บนโลกของสื่อและใช้สื่อเป็นนะครับใช้โซเชียลมีเดียเป็นใช้มือถือของเรานี่แหละให้เป็นสื่อ ธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนี่ยมันเติบโตได้และทำให้คนเนี่ยรู้จักมากขึ้นนะครับรู้จักธุรกิจรู้จักสินค้าบริการเรามากขึ้นยอดขายก็มีโอกาสโตขึ้นแน่นอนอย่างตอนนี้คุณมะปรางเองก็ไลฟ์สดทุกวันนะครับและถ้าใครอยากไปติดตามเขาอยากลองไปส่องชีวิตเขาอยากลองไปส่องช่องทางการขายหรือว่าร้านค้าของเขาเนี่ยก็ฝากไปกดติดตามเขาด้วยครับมะปรางช็อปช่อง TikTok ช่องนี้ครับ ฟังมาถึงตรงนี้ได้เรียนรู้อะไรกันบ้างครับสำหรับผมผมคิดว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นอันนี้คือคำพูดพื้นฐานและสิ่งที่คุณมะปรางทำให้เห็นพิสูจน์แล้วครับว่า ประโยคนี้มันเป็นจริง ฟังมาถึงฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆได้ไอเดียหรือว่าแนวคิดอะไรบ้างครับผมรู้สึกว่าการที่ผู้หญิงคนนึงจะออกมาทำอะไรคนเดียวนะครับ มันอาจจะดูยากมันอาจจะยากแค่เริ่มต้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ยอมแพ้สักอย่างเรามีความอดทนและทำมันต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ถ้าเราหยุดก่อน เราท้อก่อน เราอาจจะไม่ได้ถึงเป้าหมายนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราทำมันอย่างต่อเนื่องนะครับ รับรองได้เลยว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ เส้นทางหรือว่าเส้นชัยที่เราวางไว้เนี่ย มันไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe กันทุกช่องทางครับ A S A V A S I N Asavasin ครับ
ไลฟ์แบบมาราธอนมาก
แล้ววันละกี่รอบครับ
คือตั้งแต่แรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยไลฟ์แค่รอบเดียว แล้วเสร็จแล้วเหมือนแบบพอคลิปมันเริ่มติดเงี้ยค่ะ ก็เลยไลฟ์มาเป็นอ่ะวันละสองรอบปุ๊บ เหมือนตอนแรกๆมันก็ดีมากเลยแบบสนุกมากแบบว่าเออเปิดไลฟ์ขึ้นมาคนก็เยอะตลอดอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอตอนหลังๆเหมือนแบบว่า เราก็ไม่รู้ปัจจัยอะไรเราโดนแบบปิดกั้นหรือเปล่า หรือว่าคนเบื่อเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบหาช่วงเวลาใหม่อะค่ะ พอจากตอนเช้าเอ้ยตอนตอนแรกตอนแรกแบบตอนเย็นอย่างเดียวก่อน เราก็มาตอนแบบ ตอนเช้าบ้างคือแบบตอนนั้นบ้าพลังไงคือแบบตื่นขึ้นมาก็คือไลฟ์เลยแปดโมงครึ่งอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบมันก็ไม่ไม่ได้ดีอ่ะบางทีออร์แกนิกมันก็แย่อะไรเงี้ย drop ใช่ป่ะเราก็เลยแบบหาเวลาใหม่อีก บางทีอยู่ที่หน้าร้านก็แบบเปิดไลฟ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือ สามสี่โมงทุ่มหนึ่งก็มีเงี้ยคือหาเวลาไปเรื่อยเลยบางทีแบบสามเวลายังมีเลยวันหนึ่งอะ
อืม
จนแบบว่าเออเราก็แบบ จริงๆเราเป็นคนไลฟ์ทั้งวันได้นะคือเหมือนแบบวันนี้อาจจะตอนเย็นพรุ่งนี้อาจจะตอนเช้าหรือว่าบางทีตอนวันลูกค้าเจอเราตอนไหนเขาก็เข้ามาซื้อเนี่ยค่ะ เราลองทุกเวลาเลยถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แบบเหมือนช่วงเวลานี้มัน drop เงี้ยเราก็หยุดไลฟ์เวลานี้ไปก่อนแล้วเราก็มาตอนเช้าใหม่
ว
สลับไปเรื่อย
วันแรกของการไลฟ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศวันแรก
วันแรกการไลฟ์ก็คือ
feeling
feeling แบบหลอนๆเนี่ยค่ะคือมีคนเข้ามาดูนะแต่ไม่มีคนซื้อเลยแล้วก็แบบขายอยู่งั้นแบบสามประมาณประมาณเป็นเดือนอะ ที่แบบไม่มีคนซื้อเลยแล้วก็แบบเหมือนเราต้อง เหมือนมี energy คนเดียวตลอดแล้วก็แบบไม่รู้จะคุยอะไรบางทีก็นิ่งๆบ้างอะไรเงี้ยแต่คือตอนหลังเหมือนแบบ เหมือนเอาจริงเราเป็นคนแบบชอบเรียนอะเราลงลงคอร์สไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเรียนแบบฝึกพูดแล้วก็แบบว่าให้มันมีความมั่นใจในการแบบพูดมากขึ้นแล้วก็แบบเหมือนเล่า
อืม
story ให้เป็นเนี่ยค่ะคือแบบว่าไปฝึกพูดมาเป็นเป็นเดือนๆเลยอย่างเงี้ยก็คือหลังนั้นก็คือแบบมาไลฟ์ทุกวันอะ ไม่มีคนคุยแล้วฉันก็คุยคนเดียวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอยากจะฝากจะบอกทุกคนนะว่าแบบถ้าเกิดว่าเราอยากทำอะไรอะทำอย่างเดียวเถอะแล้วก็โฟกัสให้สุดไปเลยแบบอย่าหลงทางแบบนี้คือแบบว่าพอคิดกลับไปแบบรู้สึกเสียดายเวลาเหมือนกันแบบว่าเออทำไมฉันไม่โฟกัสไปตั้งแต่แรกอะ ฉันคงแบบดีกว่านี้อะไรเงี้ยแต่มันแก้ไขไม่ได้แล้วไงคะก็ คือเริ่มใหม่เริ่มใหม่แล้วก็แบบให้มันสุดเถอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่มีคำว่าสายหรอกจริงๆอะไม่ไม่ไม่จะเป็นแบบอาอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย คนทำออนไลน์บางทีแบบแก่ๆแล้วก็ยังมีเลยอะไรเงี้ยแต่คือแบบให้โฟกัสแล้วกันข้อหนึ่งก็คือให้โฟกัสแล้วก็ทำอย่างเดียวไปเลยแบบ ให้มันสุดอะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอุปสรรคอะไรเจอก็อย่าอย่าหยุดอย่าท้ออย่าอย่าหยุดเดินนะแค่นั้นเองใช่มีทางออกเสมอแหละแค่แบบจะหาจะหาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรจะจะหาแบบ จุดเริ่มต้นของปัญหาเจอไหมแล้วก็หาทางออกให้ได้ก็คือแบบถ้ามันไม่ได้ก็คือปรึกษาคนอะไรเงี้ย
แล้วช่วงแรกตอนนั้นน่ะเห็นเหมือนทำเสื้อผ้าอยู่แล้วแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อแล้วอะไรตัดสินใจมาทำเสื้อผ้าอีกแล้วไม่คิดเหรอว่าหรือมันจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมถึงกลับมาทำเสื้อผ้าอีก
ก็นั่นแหละที่บอกว่าเหมือนแบบเหมือนเหมือนแม่แล้วก็น้องแล้วก็ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออเราทำอะไรไม่สำเร็จสักทีอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็แบบมีความแบบไม่เชื่อมั่นเราแล้วอะมันก็เสียเวลาแล้วอะคือเราอายุแบบเหมือนก็ไม่น้อยแล้วอะ
หรือว่าเสื้อผ้าก็คือตัวเราที่สุดแล้วอย่างงี้เหรอครับ
ใช่คือพอมานั่งกลับนั่งคิดกลับกันว่าจริงๆเราก็แบบชอบที่สุดแล้วมั้งเหมือนแบบว่าฉันก็อยู่แต่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกแล้วอะฉันก็ไม่ควรไปที่อื่นอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่เราก็แบบเหมือนได้ลองไงค่ะได้เรียนรู้แบบถ้าเกิดว่าเราไม่ลองเลยอะเราก็คงไม่รู้อะทุกวันนี้เราคงไม่รู้ว่าอะไรจริงๆอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นแบบบททดสอบหนึ่งอะใช่ถ้าไม่ไม่ลองอะไรเลยไม่รู้แน่นอนว่าแบบอะไรคืออะไรอะไรเงี้ย
ใช่ มันจะต้องเจอเนาะในสักครั้งในชีวิต
เจอมาทุกอย่างแล้วค่ะทั้งแบบคนไล่ห้องเช่าไล่แบบที่อะไรเงี้ยแบบไม่ให้ขายอะไรเงี้ยก็เจอมาหมดละ